สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมจะเล่าตอนพิเศษของซีรีส์ครีปโชว์ให้ได้ฟังกันนะครับ ซึ่งในตอนนี้จะมีชื่อตอนว่าชมรมคนกลายร่าง ในคืนที่เหน็บหนาวในช่วงเทศกาลคริสต์มาสโรเบิร์ตหรือร็อบได้เดินทางไปยังโบสถ์ที่เป็นสถานที่รวมกลุ่มของชมรมที่เรียกตัวเองว่าชมรมคนกลายร่าง เขาผลักประตูเข้าไปในห้องประชุมชั้นใต้ดิน ก่อนที่จะได้เจอกับสกอตที่เข้ามาขวางประตูเอาไว้ สกอตได้ชี้แจงว่าที่นี่คือชมรมส่วนตัว คนที่จะเข้าที่นี่ได้จะต้องได้รับเชิญเท่านั้น ร็อบได้บอกรหัสผ่านให้กับสกอตฟัง แต่สกอตก็บอกว่ามันเป็นรหัสผ่านของสัปดาห์ที่แล้ว ร็อบได้บอกกับสกอตว่าเขาจำเป็นต้องเข้าร่วมชมรม เพราะต้องการคำแนะนำและคำปรึกษา โดยติดสินบนสกอตด้วยโดนัทกับคุกกี้ เมื่อสกอตไม่ยอมให้เข้าไป ร็อบจึงได้ยอมเฉลยความจริงว่าแท้จริงแล้วเขาก็คือฆาตกรต่อเนื่องที่ทางการกำลังตามล่าตัว เนื่องจากอาการประหลาดที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้ เขารู้สึกกังวลใจมาก เกรงว่าตัวเองจะลงมืออีก และจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือโดยด่วน เมื่อได้ยินร็อบพูดถึงการฆาตกรรมเหล่าบรรดาสมาชิกก็เลยบอกให้สกอตยอมเปิดประตูให้ ไอรีนาประธานชมรมสาวสวย ได้เดินเข้ามากล่าวต้อนรับร็อบพร้อมรับกล่องโดนัทไปกิน ไอรีนาได้ถามชื่อกับร็อบซึ่งร็อบก็ได้บอกกับเธอว่าเขาคิดว่าที่นี่จะเป็นชมรมลับซะอีก ไอรีนาก็เลยบอกว่าเธอก็แค่ตั้งชื่อไปแบบนั้น เพราะมันฟังแล้วดูเท่ ไอรีนาได้แนะนำตัวเองพร้อมบอกว่าเธอมีอาชีพเป็นครู ร็อบก็เลยแนะนำตัวเองบ้าง พร้อมบอกถึงสาเหตุว่าเขามาที่นี่ทำไม ย้อนกลับไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วเขาเริ่มมีอาการท้องผูก แถมยังมีวัตถุประหลาดติดออกมาจากอุจจาระอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น ก้อนกรวดสีขาวคล้ายกับฟันมนุษย์ และรวมไปถึงเศษสิ่งของอื่นๆ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมีปัญหาสุขภาพอะไร และเขาก็ไม่ชอบกินของแปลกๆอะไรเข้าไปด้วย ร็อบได้พยายามโทรไปปรึกษาหมอประจำตัว ก่อนที่หมอจะบอกกับร็อบว่าให้เขาเอาอุจจาระมาตรวจ ที่ภายในห้องรอตรวจชายแก่ในชุดซานตาคลอสได้มองหน้าร็อบแบบแปลกๆ คล้ายกับว่าเขารับรู้ได้ถึงอะไรบางอย่าง พอถึงเวลาที่ร็อบเข้าห้องตรวจร็อบได้บอกกับหมอว่าเขาเริ่มถ่ายแปลกๆมาได้3 สัปดาห์แล้ว เขาจะเข้าห้องน้ำเฉลี่ยสัปดาห์ละแค่ครั้งเดียว เนื่องมาจากอาการท้องผูกที่เขาเป็น หมอจึงได้ขอตรวจดูทวารหนักของร็อบ หมอได้ถามกับร็อบว่าเขาอยู่คนเดียวใช่ไหม และเขามั่นใจแค่ไหนว่าจะไม่ถูกใครแกล้ง ร็อบก็ยืนยันว่าไม่มี เขาไม่เคยเป็นศัตรูกับใคร และอาศัยอยู่ที่ห้องเพียงลำพัง เขาไม่เคยเล่นยาและดื่มแค่เบียร์เป็นบางครั้งบางคราว อาจจะมีบางครั้งที่เขาชอบเดินละเมอ และจำอะไรไม่ได้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปบ้าง หมอได้จัดการล้วงกระดุมเสื้อซิปและรวมไปถึงเหรียญออกมาจากทวารของร็อบ ซึ่งร็อบก็ยืนยันเสียงแข็งว่าเขาไม่ได้กินมันเข้าไป หมอก็เลยสันนิษฐานว่าร็อบน่าจะกินสิ่งของแปลกปลอมเข้าไป ในช่วงเวลาที่เขาเดินละเมอนั่นแหละ คนที่มีอาการเดินละเมอมักจะชอบทำอะไรแปลกๆ โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว หมอได้เขียนใบสั่งยานอนหลับให้กับร็อบ และแนะนำให้ร็อบไปปรึกษาจิตแพทย์ เรื่องอาการชอบกินของแปลกของเขา เมื่อไอรีนาได้ฟังเรื่องราวของร็อบ เธอคิดว่าหมอของร็อบงี่เง่าที่วินิจฉัยออกมาชุ่ยๆแบบนั้น คนในกลุ่มได้ถามกับร็อบว่าและเหตุการณ์ฆาตกรรมของเขามาเริ่มต้นได้ยังไง ร็อบก็เลยบอกว่าเขาแทบจำอะไรไม่ได้เลย พอมารู้สึกตัวอีกทีเขาก็อยู่ในสภาพเปลือย และมีสิ่งสกปรกติดอยู่ตามเนื้อตามตัว ยกตัวอย่างเช่น ดิน หินทราย และรวมไปถึงเลือด ร็อบยืนยันว่าตัวเองไม่ได้อยากฆ่าคนตาย เขาจึงได้เดินทางมาที่นี่ เพื่อขอคำแนะนำจากทุกคน ไอรีนาได้บอกกับทุกคนว่างั้นเรามาเริ่มประชุมกันดีกว่า ร็อบได้บอกกับเธอว่าเขารู้สึกแปลกๆ และคิดว่าตัวเองเหมือนคนบ้า ทั้งๆที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีชมรมคนกลายร่างอยู่ภายในเมือง ร็อบนั้นเชื่อสนิทใจเลยว่าตัวเองนั้นจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าไอรีน่าก็เลยพูดแทรกว่าเธอเองก็กลายเป็นเสือชีต้าเช่นกันพร้อมทำท่าทางแม่เสือสาวยั่วยวนร็อบร็อบก็เลยแซวว่าไม่รู้ว่าชมรมแห่งนี้จะจริงจังอย่างที่โฆษณาเอาไว้หรือเปล่าหรือเป็นแค่ชมรมเพ้อฝันของคนบ้าที่คิดว่าตัวเองกลายร่างเป็นสัตว์ได้จริงๆร็อบล้มเลิกความตั้งใจกลางคันและคิดที่จะเดินหนีออกจากการประชุมไอรีน่าจะได้เกลี้ยกล่อมเขาว่าถ้าคุณคิดว่าตัวเองนั้นเป็นมนุษย์หมาป่าจริงๆไม่มีสถานที่แห่งไหนจะเหมาะสมเท่าที่นี่อีกแล้วไอรีน่าได้พาตัวร็อบไปนั่งและให้เขาเล่าเรื่องของเขาต่อไปร็อบบอกว่าเขารู้สึกผิดมากที่ตระเวนออกฆ่าคนมากเรื่อยๆไอรีน่าก็เลยแย้งว่าคนที่ร็อบฆ่าก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนเลวๆทั้งนั้นไอรีน่าได้ยกตัวอย่างคนที่เธอเคยฆ่าทั้งพวกนักเลงหัวไม้พวกแก๊งมาเฟียค้ายาและรวมไปถึงโจรปล้นจี้ชิงทรัพย์ถ้าหากจะมองในแง่ดีการกลายร่างของพวกเราทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นสัตว์ป่าในตัวของพวกเรามันชอบกินเนื้อคนแต่จะเล็งไปที่คนเลวๆตามสัญชาตญาณของมันเมื่อร็อบได้ยินแบบนั้นก็ทำให้เขาโล่งใจขึ้นมาบ้างร็อบจึงได้ถามคนอื่นๆว่าพวกเขากลายร่างเป็นตัวอะไรกันไอรีน่าก็เลยบอกว่าสกอตคนที่ยืนขวางประตูเขาจะกลายร่างเป็นมนุษย์เต่าร็อบก็เลยถามต่อไปว่าเต่าแบบที่มีกระดองเนี่ยนะสกอตก็เลยบอกว่าใช่แต่มีขนาดใหญ่เท่ากับมนุษย์น่าเสียดายที่ตอนกลายร่างของเขาดันชอบกินผักกาดมากกว่าเนื้อถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็คงจะมีคนตายมากกว่านี้อีกฟิลิสหญิงสาวผิวดำร่างท้วมเป็นสมาชิกคนเดียวภายในกลุ่มที่ไม่ได้กลายร่างแต่มีหลายๆคนเรียกเธอว่าเจฮิปโปเหล่าคนกลายร่างก็เลยเห็นใจเธอและยินยอมให้เธอร่วมกลุ่มนี้ด้วยแอนดี้ได้เข้ามาแนะนำตัวกับร็อบว่าเขาเองก็กลายร่างเป็นสัตว์ป่าซึ่งเขาเองก็คือมนุษย์หมูป่าแต่เพื่อนๆจะตั้งฉายาเขาว่าไอหมูสกปรกเพราะความตะกละตะกลามของเขาที่กินไม่ยอมหยุดในตอนกลายร่างร็อบจึงได้ถามว่าแล้วชายร่างใหญ่คนนั้นเขาคือใครกันแน่แอนดี้ก็เลยบอกว่านั่นคือไรอันเขาเป็นคนพูดน้อยและไม่เคยบอกกับใครว่าตัวเองสามารถกลายร่างเป็นอะไรได้แต่เขาก็ยังมาประชุมที่นี่ทุกสัปดาห์คล้ายๆกับฟีลิสแอนดี้ได้ถามกับร็อบว่าเขาได้ยินว่าร็อบฆ่าคนตายไปหลายคนแล้วร็อบคิดว่าตัวเองกลายร่างเป็นอะไรร็อบก็เลยสันนิษฐานว่าเขาน่าจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าทำให้คนอื่นๆต่างพากันหัวเราะออกมาไอรีน่าจะได้อธิบายว่าตั้งแต่คนแรกจนคนสุดท้ายที่มาเข้าร่วมในกลุ่มนี้ล้วนแล้วแต่คิดว่าตัวเองนั้นสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้เพราะมันเป็นสัตว์กลายร่างยอดฮิตที่เรารู้จักกันดีแต่ก็ยังไม่มีใครที่จะเป็นมนุษย์หมาป่าจริงๆสักคนไอรีน่าได้อธิบายว่าเราไม่มีทางจำได้ว่าตอนที่เรากลายร่างเราเป็นตัวอะไรเว้นแต่จะตั้งกล้องวิดีโออัดเอาไว้เราก็เลยถามต่อไปว่าแล้วมีวิธีอื่นอีกไหมที่พอจะบอกได้ว่าเขาคือตัวอะไรโดยที่ไม่ต้องกลายร่างไอรีน่าจะได้เอาต้นกัญชาแมวมาลูบไล้ไปที่ร่างกายของร็อบเพื่อดูปฏิกิริยาตอบสนองของเขาเมื่อเห็นว่ามันไม่ได้ผลแอนดี้จึงได้ใช้เถาวัลย์วูฟเบนสิ่งที่พวกมนุษย์หมาป่ากลัวเอามายื่นให้ร็อบแต่ผลปรากฏว่าร็อบถูกมันช็อตจนกระเด็นถอยหลังไปทำให้คนอื่นๆพากันตื่นเต้นและเชื่อว่าร็อบเป็นมนุษย์หมาป่าจริงๆพวกเขาได้ถามว่าร็อบกลายเป็นมนุษย์หมาป่าได้ยังไงร็อบก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้เขาเพิ่งจะรู้ว่าตัวเองกลายร่างได้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนี้เองไอรีน่าก็เลยสันนิษฐานว่าถ้าหากว่านี่ไม่ใช่กรรมพันธุ์ที่ร็อบได้มาจากพ่อและแม่และร็อบก็ไม่ได้ถูกกัดเขาน่าจะโดนคำสาปมาจากใครสักคนทำให้ร็อบเอะใจขึ้นมาได้ว่ามีหญิงแก่คนหนึ่งที่อาศัยอยู่ภายในตึกเดียวกับเขาที่มักจะมาชี้หน้าด่าร็อบอยู่เป็นประจำในเรื่องที่ร็อบชอบทำเสียงดังรบกวนเธอซึ่งร็อบก็แกล้งทำเป็นขอโทษเธอก่อนที่จะบอกให้หญิงชราไปหาซื้อที่อุดหูมาอุดซะร็อบได้จัดการปิดประตูใส่หน้าเธอจนทำให้หญิงแก่โมโห แล้วไล่คำสาปใส่ร็อบตกดึกคืนนั้นร็อบสลบไปไม่รู้ตัว และได้สติกลับคืนมาในสภาพร่างกายที่เปลือยเปล่า เนื้อตัวของเขามีรอยกัดที่คล้ายกับฟันของมนุษย์ ส่วนในอ่างล้างจานก็เต็มไปด้วยเลือด และมีเส้นผมและต่างหูของผู้หญิงตกอยู่ภายในนั้นทำให้ร็อบเชื่อสนิทใจเลยว่าเขาน่าจะถูกหญิงชราสาปเอาไว้จริงๆ แอนดี้ก็เลยบอกว่าวิธีการแก้คำสาปก็ง่ายนิดเดียว คือการกลับไปคุยกับหญิงชรา แล้วขอร้องให้เธอถอนคำสาปให้ร็อบก็เลยอุทานว่างานเข้า เพราะวันแรกที่เขาตื่นขึ้นมา นอกจากสิ่งที่เขาบอกไปก่อนหน้านี้แล้ว เขายังได้เจอปลอกคอหมาของหญิงชรา ตกอยู่ในอ่างล้างจานอีกด้วย ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าร็อบน่าจะกินหญิงชราเข้าไปแล้ว เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันปลอบใจร็อบที่เขาจะไม่มีทางแก้คำสาปได้แล้ว ทางที่จะทำให้ร็อบไม่ออกไปฆ่าคนอีก ก็คือการต้องล่ามเขาเอาไว้ในคืนกลายร่าง ไอรีนาที่เป็นมนุษย์ชีต้าได้บอกกับร็อบว่าเธอไม่เคยรู้สึกผิดอะไร เพราะเธอเลือกที่จะฆ่าแต่พวกคนเลวๆเท่านั้น เธอยังเคยใช้การกลายร่างของเธอ ออกไปฆ่าเพื่อนร่วมงานที่คอยกลั่นแกล้งเธออยู่เป็นประจำ ในฐานะของหัวหน้าชมรมแห่งนี้ เธอขอให้ทุกคนจับมือกัน และร่วมกันท่องคำปฏิญาณของกลุ่ม ว่าพวกเขาจะใช้ความสามารถในการกลายร่าง ปกป้องชีวิตของเพื่อน และรวมไปถึงคนบริสุทธิ์อื่นๆด้วย และพวกเขาจะพยายามอย่างถึงที่สุด เพื่อที่จะไม่ทำร้ายคนทั่วไป และพวกเขาจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับซานตาคลอสจึงทำให้ร็อบรู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมพวกเขาต้องหนีซานตาคลอสด้วย คนในกลุ่มที่ได้อธิบายว่าคริสคิงเกลหรือซานตาคลอสนั้นไม่ใช่ชายแก่ใสซื่อที่ชอบแจกของขวัญแต่เพียงอย่างเดียว แต่เขาคือนักล่าเหล่ามนุษย์กลายร่าง สกอตได้เดินไปที่ช่องลับหลังรูปภาพ พร้อมกับอธิบายว่ามนุษย์ คนกลายร่างและรวมไปถึงสัตว์ตัวอื่นๆ ได้อาศัยอยู่ร่วมกัน มาตั้งแต่ตอนที่พระเจ้าสร้างสวนอีเดนแล้ว สกอตได้อ่านหนังสือพระคัมภีร์ฉบับหนึ่งที่ถูกเขียนกล่าวอ้างเอาไว้ว่า นอกจากพระเจ้าจะสร้างอาดัมกับอีฟขึ้นมาแล้ว พระองค์ยังได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าบ๊อบขึ้นมาด้วย ซึ่งบ๊อบก็คือมนุษย์หมาป่าตัวแรกของโลก สาเหตุที่พระเจ้าสร้างบ๊อบขึ้นมา เพื่อให้เขาออกล่าและกำจัดมนุษย์ชั่วๆให้หมดไปจากโลกใบนี้ แต่บ๊อบกลับหลงในอำนาจของมัน และฆ่าคนไม่เลือกหน้าจนทำให้พระเจ้าโกรธพระเจ้าก็เลยส่งคริสคิงเกลหรือซันตาคลอสให้กลายมาเป็นคู่ปรับของบ๊อบ พระองค์ได้มอบชุดเกราะสีแดงอันทรงพลังที่มีอาวุธที่จะสามารถใช้ฆ่าคนกลายร่างได้ อีกทั้งยังมอบพาหนะเป็นฝูงกวางเรนเดียร์ที่จะสามารถใช้เดินทางไปที่ไหนก็ได้ด้วยความรวดเร็ว ในครั้งแรกที่คริสคิงเกลได้เผชิญหน้ากับบ๊อบ เขาไม่อาจต้านทานพลังของบ๊อบได้ซานตาคลอสก็เลยเดินทางไปหาลูซิเฟอร์ที่อยู่ภายในนรก เพื่อขออัปเกรดตัวเองและขอพลังเพิ่ม ลูซิเฟอร์จึงมอบกรงเล็บขนาดใหญ่ให้กับซานตาคลอสและได้ตั้งชื่อมันว่า Claw of Satan ในขณะที่บ๊อบได้แพร่พันธุ์และเพิ่มจำนวนประชากรไปเรื่อยๆ ทางด้านของซานตาคลอสเองก็ได้เริ่มสร้างกองทัพของมัน ที่เป็นทั้งคนและหุ่นยนต์ที่อยู่ในชุดซานตาคลอสออกมาไล่ล่าพวกลูกหลานของบ๊อบเช่นกัน ในขณะที่เรื่องราวยังไม่ทันจะได้จบดี อยู่ๆไฟภายในห้องก็ได้ดับลง และมีเสียงสัญญาณเตือนภัยได้ดังขึ้น ไอรีนาที่สั่งให้ทุกคนประจำที่และเตรียมที่จะต่อสู้ เพราะตอนนี้พวกเรากำลังถูกบุกรุก สกอตได้จัดการล็อกทางเข้าด้วยประตูลูกกรงเหล็ก เมื่อลองเปิดกล้องวงจรปิดดู ฝูงคนในชุดซานตาคลอสจำนวนมาก ก็พากันวิ่งกรูมาที่โบสถ์มีส่วนหนึ่งที่ถูกกับระเบิดเล่นงานจนตาย ชั้นบนของโบสถ์ได้ถูกไฟจากระเบิด เผาลุกลามลงมาเรื่อยๆ สกอตได้เล่าให้เราฟังว่าซานตาคลอสได้ลงมือฆ่าพ่อและแม่ของพวกเด็กๆ ที่พวกนั้นเป็นคนกลายร่าง ก่อนที่มันจะมารู้สึกผิดในภายหลัง ที่ทำให้เด็กพวกนั้นกลายเป็นเด็กกำพร้า มันจึงได้นำของขวัญไปแจกพวกเขาในทุกคืนวันคริสต์มาสซึ่งกลายเป็นธรรมเนียมนับตั้งแต่นั้นมา สกอตได้บอกกับร็อบว่าพ่อและแม่ของเขาถูกฆ่าตายตอนที่เขาอายุได้7 ขวบ และคนที่ฆ่าพ่อและแม่ของเขาก็คือคริสคิงเกลหรือซานตาคลอสนี่เอง ร็อบได้ถามกับอารีนาว่าแสดงว่าคนที่อยู่ในชุดซานตาคลอสพวกนี้ รู้ว่าพวกเราเป็นตัวอะไรใช่ไหม เพราะตั้งแต่ที่เขาเริ่มกลายร่าง เขาก็เห็นซานตาคลอสอยู่ในที่ต่างๆตลอดเวลา ไอรีนาก็เลยยืนยันว่าใช่ การที่กำจัดพวกเราได้นั้น ก็คือการปล่อยให้พวกเราแก่ตายไปเอง หรือไม่ก็จัดการตัดหัวของพวกเราซะ พวกซานตาคลอสที่รอดชีวิตได้พยายามพังประตูเข้ามา สกอตได้สอนให้ร็อบรู้จักใช้อาวุธปืน ส่วนคนที่เหลือก็ขนเฟอร์นิเจอร์มาตั้งเป็นบังเกอร์ป้องกันเอาไว้ ร็อบได้ถามกับไอรีนาว่าถ้าคืนนี้พวกเรารอดตาย เธออยากจะไปเดทกับเขาไหม ไอรีนาก็เลยตอบตกลง ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะจูบกัน พวกของซานต้าก็ได้พังประตูเข้ามากลุ่มคนกลายร่างได้จัดการรัวกระสุนใส่คนพวกนั้น ร็อบที่ใช้ปืนไม่เป็นได้ถูกซานต้าเตรียมที่จะพุ่งเข้ามาทำร้ายเขา แต่ไอรีนาก็ปกป้องร็อบโดยการระเบิดหัวของซานต้าคนนั้นทิ้ง ร็อบตะโกนบอกให้ไอรีนาก้มลง ก่อนที่เขาจะรัวกระสุนใส่ซานต้าเพื่อช่วยปกป้องไอรีนาเช่นกันเหล่าคนกลายร่างที่ฆ่าซานต้าตายไปหลายคนทำให้ซานต้าที่เหลืออยู่ต่างพากันหวาดกลัว และเริ่มที่จะถอยกำลังหนี ฟีลิสที่สังเกตเห็นแขนของแอนดี้ที่กำลังเป็นแผล เธอก็เลยเอาหมวกซานต้ามาซับเลือดให้ พวกเขาทุกคนต่างพากันดีใจที่รอดตาย ก่อนที่จะมีคนพูดขึ้นมาว่ามันยังไม่จบ ไรอันที่เอ่ยปากเป็นครั้งแรก ได้ชี้ให้พวกเขาดูไปที่จอมอนิเตอร์ ก่อนที่พวกเขาจะพบว่าซานตาคลอสและฝูงกวางเรนเดียร์ได้เดินทางมาถึงแล้ว จึงทำให้คนในชมรมกลายร่าง ต่างพากันขวัญเสีย เพราะพวกเขาเหลืออาวุธไม่มากแล้ว แอนดี้ได้ถามกับทุกคนว่า คิดเหรอว่าพวกเราจะสู้กับซานตาคลอสตัวจริงไหว พวกเราน่าจะถูกมันฆ่าตายกันหมดแน่ แอนดี้ได้บอกให้พวกเขาแกล้งพรางตัวเป็นซานต้า และทำท่านอนตายอยู่ภายในห้อง ก่อนที่ไรอันจะบอกว่าพวกเรายังมีทางสู้ ไรอันได้ลุกขึ้นไปเอาขวดยาที่เขาได้เก็บเอาไว้ออกมา ซึ่งเขาได้อธิบายว่านี่คือยากลายร่าง ที่จะสามารถคงสติปัญญาของพวกเราไว้ได้อยู่ สกอตก็เลยถามว่าแล้วไรอันไปเอายาพวกนี้มาจากที่ไหน ไลอันก็เลยบอกว่าเขาถือครองมันมานานมากแล้ว และเขาเคยเห็นคนที่ใช้มันมาก่อน ทุกคนจึงได้เอายาไปลองดื่มดู ไม่เว้นแม้แต่ฟีลิสก็ลองดื่มเช่นกัน แต่ทว่ายานั้นมีเพียงแค่ 5 ขวด มีเพียงแค่ไลอันคนเดียวที่ไม่ได้ดื่มมันเข้าไป หลังจากที่ได้ดื่มยาเข้าไปแล้ว สกอตก็ได้กลายร่างเป็นเต่าขนาดใหญ่ และเขารู้สึกแปลกใจที่ตัวเองนั้นยังคงมีสติอยู่ แถมยังเป็นเต่าที่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้อีกด้วย ฟากของไอรีนานั้นก็ได้กลายร่างเป็นชีต้าสาว ส่วนแอนดี้ก็กลายร่างเป็นมนุษย์หมูป่า แล้วก้มลงไปกินเศษอาหารที่พื้น แต่สำหรับฟีลิสแล้วเธอกลับไม่มีผลอะไร เพราะเธอไม่ใช่ผู้คนกลายร่าง ฟีลิสรู้สึกผิดหวัง ที่เธอไม่ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ฮิปโป อย่างที่คนอื่นๆ เคยบูลลี่เธอเอาไว้ เธอได้ขอลูกกระสุนจากคนที่เหลือ เพื่อเอามาไว้ใช้ป้องกันตัว เมื่อมาถึงร็อบที่กินยาเป็นคนสุดท้าย เขาได้ส่งเสียงร้องออกมาและกลายร่าง เป็นมนุษย์หมาป่าตามที่เขาคิดเอาไว้ พวกของซานตาคลอสได้บุกเข้ามาอีกรอบ ก่อนที่กลุ่มคนกลายร่างจะใช้สัญชาตญาณสัตว์ป่าจัดการเล่นงานพวกนั้นกลับไป พวกเขาทั้งข่วนทั้งกัดและทุบตี ส่วนฟีลิสก็ต่อสู้ในฐานะของมนุษย์อย่างห้าวหาญ หลังจากที่กำจัดพวกซานต้าจนตายทั้งหมดแล้ว ซานตาคลอสยักษ์ในชุดเกราะสีแดงก็โผล่ออกมาพร้อมกับกรงเล็บขนาดใหญ่ จนทำให้ทุกคนถึงกับทำหน้าเหวอ ซานตาคลอสได้จัดการฆ่าลูกน้องของตัวเองที่ยังไม่ตายแต่ดันทำการผิดพลาด ก่อนที่สกอตมนุษย์เต่าที่อยู่ในช่วงกำลังฮึกเหิม ได้เข้าไปท้าทายซานตาคลอสว่าวันนี้แกตายแน่ไอ้คริสคริงเกิลเขาจึงถูกซานตาคลอสอัดใส่กำแพงจนสลบไปซานตาคลอสได้เดินเข้ามาหาร็อบกับไอรีนาโดยบอกกับทั้งสองคนว่าทั้งคู่อยู่ในบัญชีหนังหมาของพวกกลายร่าง และจะต้องถูกลากไปลงนรก ฟีลิสที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้ถามซานตาคลอสว่า แล้วเธอล่ะมีชื่ออยู่ในบัญชีหนังหมาด้วยหรือเปล่าซานต้าก็เลยถามฟีลิสว่าแล้วแกเป็นตัวอะไรล่ะ ฟีลิสก็เลยบอกว่าคนอื่นๆเรียกฉันว่ายายฮิปโป ซานต้าจะได้บอกกับเธอว่าเดี๋ยวเขาจะลองค้นดูในบัญชีอีกรอบไลอันได้ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้และเผชิญหน้ากับซานตาคลอสซานตาคลอสจะได้ถามกับเขาว่าแกคือตัวอะไรหรือเป็นแค่มนุษย์กระจอกคนหนึ่งไรอันจะได้บอกซานตาคลอสว่านี่แกจำฉันไม่ได้ใช่ไหมก่อนที่ไรอันจะกลายร่างเป็นบ๊อบที่อยู่ในพระคัมภีร์ที่บันทึกเอาไว้ซานตาคลอสที่เห็นแบบนั้นจึงพยายามที่จะฆ่าบ๊อบโดยการหมุนกรงเล็บเตรียมที่จะแทงแต่มันก็ถูกฟีลิสใช้เคียวสับไปที่หัวเธอได้ยกหัวของซานตาคลอสขึ้นแล้วด่าว่าซานตาคลอสที่ไม่ยอมจัดให้เธออยู่ในพวกคนกลายร่างหลังจากที่ซานตาคลอสตายไปแล้วทุกคนก็ได้คืนร่างไรอันหรือบ๊อบรู้สึกแปลกใจที่ซานตาคลอสถูกฆ่าตายด้วยน้ำมือของคนธรรมดาฟีลิสได้ถามกับบ๊อบว่าทำไมถึงไม่ฆ่ามันตั้งแต่เมื่อ 5,000 ปีก่อนบ๊อบก็เลยอธิบายว่าเหล่าพวกคนกลายร่างไม่สามารถฆ่าซานตาคลอสได้เพราะคำสาปของพระเจ้าแต่มนุษย์อย่างฟีลิสน่าจะไม่นับรวมเข้าไปด้วยบ๊อบได้กล่าวชมพวกกลายร่างที่ต่อสู้อย่างห้าวหาญและให้พรพวกเขาทุกคนว่าให้สามารถควบคุมร่างอสูรได้อย่างใจนึกฟีลิสจึงได้ถามกับบ๊อบว่าแล้วเธอล่ะเธอจะได้อะไรบ๊อบจึงได้ถามกับฟีลิสว่าแล้วเธออยากได้อะไรฟีลิสก็เลยบอกว่าเธออยากเป็นคนกลายร่างและเธออยากกลายร่างเป็นฮิปโปโปเตมัสบ๊อบก็เลยอธิบายว่าพรของการกลายร่างนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้ซึ่งถ้าเธอต้องการเธอก็ลองขอพรจากพระองค์ดูฟีลิสได้ลงไปนั่งทับบนตัวของซานตาคลอสแล้วเอ่ยขอพรจากพระเจ้าแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีแสงสีทองได้สาดส่องมาที่ร่างของฟีลิสแต่เธอก็ไม่ได้กลายร่างแต่อย่างใดเธอได้ร้องเพลง Little Yachty ก่อนที่จะเดินเข้ามาในห้องประชุมมีชายหนุ่มได้ชักชวนเธอไปเดทพร้อมบอกว่าเธอครอบครองทรัพย์สินมูลค่าหมื่นล้านซึ่งนี่คือพรที่ฟีลิสอธิษฐานต่อพระเจ้าใครบ้าอยากจะกลายร่างเป็นมนุษย์ฮิปโปถ้าในเมื่อเธอสามารถขอพรให้กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกได้ฟีลิสได้บอกกับเพื่อนๆว่าเอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้าก่อนที่เธอจะเดินจากไปร็อบได้เอ่ยปากชวนไอรีน่าไปเดทด้วยกันและตั้งปณิธานในใจว่าพวกเขาจะกลายร่างเพื่อฆ่าแต่คนเลวเท่านั้นก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตอนพิเศษจากซีรีส์ Creepshow ที่โคตรจะฉีกทุกกฎเกณฑ์โดยการให้ซานตาคลอสเป็นตัวร้ายซะอย่างนั้นแถมยังฉีกแนวโดยการให้พวกคนกลายพันธุ์สามารถกลายร่างเป็นตัวอื่นๆได้ที่ไม่ใช่มนุษย์หมาป่าแต่เพียงอย่างเดียวซึ่งมันเป็นไอเดียที่โคตรจะแจ่มที่คุณจะไม่ได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องไหนมาก่อนและถ้าหากใครนะครับที่อยากดูอีกแล้วล่ะก็เห็นทีผมจะต้องไปเอาซีรีส์ Creepshow ทุกซีซั่นมาเล่าให้ฟังซะแล้วแต่มันมีตั้ง96 ตอนนู่นแล้วคนดูจะดูไหวหรอซึ่งถ้าหากใครนะครับที่อยากดูก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับเอาไว้มาติดตามกันว่าซีรีส์ Creepshow จะได้ไปต่อไหมขอดูเสียงตอบรับของคนดูก่อนนะก็จบกันแล้วครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Creepshow Holiday Special ซึ่งถ้าหากใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายครับ